สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง วี สอง วิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันอังคารที่ สี่ เมษายน สองห้าหกหก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยเราจะมาวิเคราะห์กันทั้งหมด สี่ คู่ เป็นบอลกลางสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ สำหรับใครที่ยังหาที่ลงอยู่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันครับ ที่จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า จะเป็นการเจอกันระหว่างบอร์นมัธเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันเจ้าบ้านบอร์นมัธตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนทางไบรตันตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ หก ของตารางมี สี่สิบสาม คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมากันครับ เป็นทางไบรตันที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกันโดยการเก็บชัยไปได้ถึง สาม นัด และเป็นทางบอร์นมัธที่เอาชนะไปได้ สอง นัด และมาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านบอร์นมัธนั้นพวกเขาชนะ สอง และแพ้ไป สาม นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนไบรตันนั้น พวกเขาชนะ สาม และเสมอไป สอง นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันครับเรามาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธของผู้จัดการทีมแกรี่โอนิล พวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ พวกเขาจะยังไม่สามารถใช้งานไดอันเฟเดริกครับกับจูเนียร์สตานิสลาส สองแข้งที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้โอนิลเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยมีโดมินิกโซลันเก้ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้ฟิลิปเบลลิงคอยสนับสนุนเกมลุกอยู่ด้านหลังส่วนทางทีมเยือนไบรตันของผู้จัดการทีมโรเบโตเดซบี พวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเจ้ากับเบรนท์ฟอร์ดอย่างสนุกสุดมัน สามประตูต่อสาม ในลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะวันนี้ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานยาคุบโมเดอร์กับอดัมลาลาน่า สองแข้งเดี้ยงที่อยู่ระหว่างการพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้เดซบีเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอีแวนเฟอร์กูสันออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้ทีโอ โซโลมอน มาร์ช อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กับคายรุมิโตมะเป็นสามประสานคอยสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลัง ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ไบรตันต่อไปที่ราคา หนึ่ง ลูก ทางโกเล้งมองว่าบอลหมัดพวกเขาเพิ่งเก็บ สาม แต้มสำคัญในบ้านของตัวเองไปได้ และยังเป็น สาม แต้มสำคัญที่ทำให้พวกเขาขยับออกมาจากโซนตกชั้น ดูแล้วนัดนี้เจ้าบ้านบอลมัดได้เล่นในบ้านของตัวเองอีกเช่นกัน กำลังใจของทีมกำลังมาด้วย วันนี้แนะนำให้อยู่รองฝั่งเจ้าบ้านบอลมัดไปเลยครับ อยู่ในบ้านได้แต้มในบ้านแน่นอน แล้วมาต่อกันที่คู่ที่สองครับ จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า จะเป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางมี ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่าพวกเขาอยู่อันดับ เก้า ของตารางมี สี่สิบเอ็ด คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ก่อนหน้านี้ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมากัน ต่างฝ่ายต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละ สอง นัด และจบด้วยการเสมอไป หนึ่ง นัด เรามาต่อที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเลสเตอร์นั้นพวกเขาเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สี่ นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนแอสตันนั้น พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัด เรามาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันครับ เรามาเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ พวกเขาเพิ่งปลดผู้จัดการทีมเบรนแดน โรเจอร์ออกจากตำแหน่งไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากที่พวกเขาบุกพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ พวกเขาจะไม่มีชื่อของเจมส์จัสติน ยูริเตลมอง สองแข้งที่อยู่ระหว่างการพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้เลสเตอร์เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอิยานาโชออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้ติเต้ เจมส์แมดดิสัน ฮาวิบาน ช่วยกันเติมเกมลุกในวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่าของผู้จัดการทีมอูไนเอมิลี่ พวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะเชลซีได้ศูนย์ประตูต่อสองในลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะวันนี้ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานฟิลิปเป้คูตินโย เจสสเตีย และแมตตี้แคช เหล่าบรรดาแข้งที่อยู่ระหว่างการพักร่างกาย คาดว่าวันนี้เอมิลี่เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีโอลิวักกิน กับเอมิเลียโน บูเอนเดียออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าคู่กัน ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่เลสเตอร์ต่อไปที่ราคาปอปอ ทางโกเล้งมองว่าฟอร์มของทั้งสองทีมต่างกันมาก เจ้าบ้านเลสเตอร์ชั่วโมงนี้แพ้ไปถึง ห้า นัดจากการลงเตะ หก นัดที่ผ่านมา แถมพวกเขาเพิ่งเสียผู้จัดการทีมไป ส่วนทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่า พวกเขากำลังทำได้ดีมากๆ พวกเขาชนะ สี่ จาก ห้า นัดที่ลงเล่น แถมพวกเขายังไม่เสียประตูอีกด้วย ดูแล้วนัดนี้อยู่ฝั่งทีมเยือนแอสตันไปเลยครับ แล้วมาต่อกันที่คู่ที่ สาม คู่นี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกัน จะเป็นการเจอกันระหว่างลีดยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางมี ยี่สิบหก คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนฟอเรสต์นั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมา เป็นทางฟอเรสต์ที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกันโดยการเก็บชัยได้ถึง สาม นัด ส่วนอีก สอง นัดจบด้วยการเสมอ เรามาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลีดนั้น พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนฟอเรสต์นั้น พวกเขาชนะ สอง และแพ้ไป สาม นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกัน มาเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านลีดของผู้จัดการทีมคาบิกาเซีย พวกเขาเพิ่งจะบุกพ่ายต่ออาร์เซนอล สี่ ประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ พวกเขาจะไม่มีชื่อของไทเลอร์อดัม อดัมฟอร์ชอ แม็กซิมิเลียน โวเบอร์ วิลฟรีด เจเนโต กับสจวต ดักลาสที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ช่วยทีมในวันนี้ คาดว่าวันนี้กาเซียเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีหลุยส์ เซนิสเตล่า โรดิโก กับจอห์นนี่ นีโอ รูสเตอร์เป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ในวันนี้ ส่วนทางฟอเรสต์ของผู้จัดการทีมสตีฟคูเปอร์พวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเจ้าให้กับวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะวันนี้พวกเขาจะมีมีปัญหานักเตะบาดเจ็บให้ปวดหัวเพราะจะไม่สามารถใช้งานเจ็ดแข้งที่ยังอยู่ระหว่างพักรักษาตัวคาดว่าวันนี้คูเปอร์เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง โดยมีมอร์แกนกิฟไว้ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าและใช้เบนเนนจอห์นสันกับเอ็มมานูเอลเดนิสคอยช่วยสร้างสรรค์เกมลุกราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ลีดต่อที่ราคาครึ่งลูกทางโกเล้งมองว่าฟอร์มของทั้งสองทีมค่อนข้างมีปัญหาในช่วงนี้แต่เจ้าบ้านลีดเกมในบ้านของพวกเขามักจะทำได้ดีและวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองแถมทีมเยือนฟอเรสต์ของพวกเขาเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะอีกด้วยนัดนี้เลยขอเลือกเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านลีดดีกว่าครับและและเราก็มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันกันแล้วนะครับที่จะเตะกันเวลาตีสองจะเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเชลซีตอนนี้พวกเขาอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางมีสามสิบแปดคะแนนส่วนทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลพวกเขาอยู่อันดับแปดของตารางมีสี่สิบสองคะแนนเรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ก่อนหน้านี้ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจอกันมาห้าครั้งที่ผ่านมาทั้งคู่จบด้วยการเสมอไปถึงห้านัดเลยเรามาต่อที่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเชลซีนั้นพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาชนะสองและแพ้ไปสามนัดแล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีพวกเขาเพิ่งจะปลดเกรแฮมพอตเตอร์พ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังพาทีมพ่ายให้กับแอสตันไปศูนย์ประตูต่อสองในลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อของอามาโดโบยาเซซ่าแอสเปริอุเกตาเอดูอาร์เมนดีปีแอร์เอมิริกโอบาเมยองและติอาโกซิวาเหล่าบรรดาแข้งที่อยู่ละกันระหว่างพักรักษาตัวคาดว่าวันนี้เชลซีเตรียมวางหมากในระบบสาม ห้า สอง โดยวันนี้จะมีคายฮาเวิร์ดกับเจ้าฟิลิกออกสตาร์ยืนหน้าเป้าคู่กันและใช้เอนโซเฟอร์นันเดสมาติโอโควาซิกกับเอ็นโกโลกองเต้ช่วยคุมจังหวะกันในแดนกลางส่วนทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลของผู้จัดการทีมเจเกนคอปพวกเขาเพิ่งจะโดนแมนซิตี้กดมาสี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะวันนี้พวกเขาจะยังไม่สามารถใช้งานติอาโกอาคันตาลาเควินแลมซี่สเตฟานไบเซติกและนาบีเกตาที่มีปัญหาจากอาการบาดเจ็บและยังไม่หายดีจะหมดสิทธิ์ใช้งานแล้วก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามวันนี้คาดว่าวันนี้เจเกนคอปเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟิมิโนดาวินนูนเยสออกสตาร์ทเป็นสามประสานในแดนหน้าและใช้ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับมิลเนอร์ช่วยกันในแดนกลางราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่เชลซีต่อที่ราคาปปทางโกเล้งมองว่าสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันมาจบด้วยการเสมอมาตลอดและสามนัดหลังสุดที่เจอกันเชลซีไม่สามารถทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้เลยนัดนี้เลยขอเลือกเชียร์ฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลดีกว่าครับวันนี้สรุปวันนี้บอร์นมัธไบรตันเลือกเชียร์บอร์นมัธไปที่ราคารองหนึ่งลูกเลสเตอร์แอสตันวิลล่าเลือกเชียร์แอสตันวิลล่าไปที่ราคารองปป ลีดยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์เลือกเชียร์ลีดยูไนเต็ดไปที่ราคาต่อครึ่งลูก เชลซี ลิเวอร์พูล เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลไปที่ราคารองปอปอสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของ โกเล้ง วี สอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางโกเล้ง วี สอง สำหรับใครที่มีเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมแชร์ให้พวกเขาด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ